I pray to God, my heart, soul, and body.
อ๋อตอนแรกก็คือทำงานศิลปะมาตั้งแต่เรียนจบอะนะคะแล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในสายศาสนาเดิมคือทำเกี่ยวกับวัดการวาดภาพเกี่ยวกับ ศาสนา อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานศิลปะที่เกี่ยวกับศาสนามากกว่า
ก็สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คือชื่ออาดีละนะคะ ก็จบด้านการท่องเที่ยวอินเตอร์มา ก็มีประสบการณ์ก็คือที่ทำด้านโรงแรมมาอยู่ประมาณ 2 ปีอะค่ะ ตั้งแต่ช่วงฝึกงานปี 4 เทอมสุดท้ายจนทำต่อมาเรื่อยๆเลยอะรวมก็ประมาณ 2 ปีผ่านมา แล้วก็ ล่าสุดนี้ก็คือเพิ่งกลับมาจากมาเลเซียก็คือไปทำงานมา นี่คือเป็นเหมือนชีวิตใน part ที่เราเป็นมุสลิมแล้วกับช่วงที่อยู่ภูเก็ตนี่คือยังไม่เป็นมุสลิม มันก็เลยจะได้ข้อแตกต่างกัน ที่เราสามารถที่เราจะแบบเห็นข้อแตกต่างอะไรได้เยอะมากเหมือนกันค่ะ โดยประมาณนี้ ก็อยากจะย้อนไปถึงตอนที่อยู่ภูเก็ตอะนะคะ ก็ช่วงนั้นคือพอรับอิสลามแล้ว รับอิสลามแล้วแล้วคือกลับไปทำงานภูเก็ต ก็คือขอเกริ่นก่อนคือว่ารับอิสลามตอนหลังจากรับปริญญา ก็พอหลังจากนั้นก็กลับไปทำงานต่อที่ภูเก็ต แล้วทีนี้เสร็จช่วงนั้นเราเป็นมุสลิมแล้ว แต่ว่าเราเป็นมุสลิมใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรมาก ก็คือรู้แต่ว่าโอเคเราต้องละหมาดต้องคุมผม แต่ตอนนั้นน่ะด้วยสภาพงานน่ะเราไม่สามารถที่จะคุมผมได้ แล้วทีนี้มันก็เลยยังเกิดข้อสงสัยก็คือจะปรึกษากับแม่อะไรเงี้ยแม่ก็จะบอกโอเคอยู่ลูกแรกๆก็ค่อยๆปรับตัวไปอะไรอย่างนี้ เอาที่ว่าเรากล่าวชะฮาดะก่อน เราฝึกละหมาดก่อนอะไรอย่างนี้ พอฝึกละหมาดพอเริ่มละหมาดได้ก็ละหมาดบ้าง เพราะว่าด้วยรูปแบบของงานแล้วเราไม่สามารถที่จะละหมาดได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราต้องอยู่หน้า front แล้วก็ไอจะปีกเวลาไปละหมาดมันค่อนข้างยุ่งอะค่ะงานอะไรเงี้ยเราก็ใช้ตรงนั้นเป็นเหมือนว่าไม่ใช่เหมือนแบบว่าเป็นข้ออ้างมานิดๆอะไรเงี้ยว่ายังไม่ได้ละหมาดเรายังละหมาดไม่ได้อะไรเงี้ย
ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ทางศาสนาแบบนี้คุณไม่น่ามากำหนดกับเราว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณห้ามบวชพระนะอย่างเงี้ยผู้หญิงบวชได้แค่ชีซึ่งการปฏิบัติมันได้น้อยกว่าพอน้อยกว่าเราก็รู้สึกว่าผลบุญเราได้น้อยกว่าเช่นการถือศีลอย่างเงี้ยของผู้ชายถือตั้ง227ข้อของผู้หญิงแค่8ข้อ10ข้อใช่ไหมฮะแล้วผลบุญก็ต่างกันน่ะเราเลยรู้ความรู้สึกว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้บุญเยอะๆเลยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสงสัยว่าทำไมศาสนามันต้องแบ่งแยกเพศแบ่งแยกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งศาสนามันน่าจะมีความเท่าเทียมกันอะใช่ไหมฮะเลยทำให้เป็นจุดที่เข้ามาศึกษาศาสนาอื่นๆเช่นแบบว่าอิสลามคริสเตียนอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่คริสเตียนมุมมองที่เราคิดคือเขาการนำเสนอของเขาเรายังไม่โอเคกับตรงนั้นน่ะอิสลามน่าสนใจที่ว่าไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับอิสลามเลยทั้งที่เรามีเพื่อนฝูงที่เป็นอิสลามเยอะแยะ พอศึกษาถึง รายละเอียดต่างๆของศาสนา มันเป็นความรู้สึกว่ามันสวยงามอะศาสนาสวยงามคือไม่ว่าจะเป็นตัวของคัมภีร์เองตัวอัลกุรอานแล้วก็ตัวของผู้คนมันไม่ใช่แบบแค่เป็นกฎเกณฑ์ทางการปฏิบัติที่เป็นพิธีกรรมอะไรแบบนั้นไม่เหมือนกับทางเดิมที่เราอยู่มาซึ่งอะไรจะขึ้นกับพิธีกรรมอะศาสนามันครอบคลุมมากกว่านั้นไงฮะมันเป็นชีวิตมันเป็นการดำเนินชีวิตมันเป็นกฎข้อการอยู่ร่วมกันของสังคมมันเป็นกฎหมายกฎชีวิตอย่างเงี้ยค่ะพอศึกษาไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าอันนี้แหละใช่เพราะมันหมายถึงชีวิตเราเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่เสี้ยวเดียวหรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ใช่มันเป็นชีวิตเลย แต่ก่อนทำงานได้เงินเยอะใช่ไหมฮะได้สตางค์เยอะก็ วัดแต่ละวัดเนี่ยเลข7หลักนี่ก็เยอะอะทำงาน 1.7 ล้าน 1.8 ล้าน 2 ล้าน อึ้งไปเหมือนกันนะฮะวันนั้นพอรู้ว่าเราไม่สามารถเขียนภาพคนสัตว์ที่สิ่งมีชีวิตแล้วเนี่ย ตกใจมากเลยอะไม่รู้มาก่อน แล้วก็ มืออ่อนไปหมดเลยอะแล้วก็หยุดเลยเขียนงานไม่ออกเลยกลับบ้านกลับมาที่พัก แล้วก็คิดเหมือนกับเราต้องแลกอะงานชิ้นเล็กๆอะชิ้นนิดเดียวก็ยังตั้ง 12,000 13,000อะนอนอยู่เป็นวันเลยนะแม้แต่ภาพชิ้นเล็กๆก็เขียนไม่ได้ ก็ไม่เขียนได้วันนั้นเรื่องเขียนงานตัวเล็กนี่แหละแล้วเพื่อนโทรมาถามว่าพี่กำลังทำอะไรพี่ลาทำอะไรบอกกำลังวาดรูปยักษ์อยู่อย่างเงี้ยเขียนรามเกียรติ์ทศกัณฐ์พวกนี้ให้เขาเพื่อนบอกอ้าวพี่ลาไม่รู้เหรอพี่ลาเขียนคนเขียนพวกนี้พวกยักษ์มันเป็นลิงเป็นสัตว์เป็นอะไรพวกนี้บอกไม่รู้นั่นแหละไม่ได้เลยอ่ะหยุดเลยแล้วก็บอกกับตัวเองว่าในเมื่อเราเปลี่ยนมาขนาดนี้เราเลือกอ่ะเราเลือกที่จะอยู่กับอัลเลาะห์เราเลือกที่กับศาสนาเราเลือกอิสลามแล้วอ่ะอันไหนถ้ามันเป็นทางที่ไม่ถูกต้องอันไหนที่มันเป็นทางที่ไม่นั่นแล้วอ่ะ คิดในใจเลยว่าจะไม่ทำเลยจะไม่ยอมขาดทุนตัวเองแบบนั้น รู้สึกเลยว่ามันไม่คุ้มกันเลยอ่ะเราแลกชีวิตเราแล้วอ่ะแล้วเราจะมาเห็นแก่เงินตรงนี้เหรอถามว่าสตังค์อยากได้ไหมก็อยากได้นะ แต่ไม่ดีกว่าก็มาทำงานที่เกี่ยวกับการวาดภาพอีกเล็กๆน้อยๆมาวาดจานใบละ300อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันสบายใจเขียนบิสมิลลาห์บนจานแล้วก็พี่น้องเอาไปแล้วไปตั้งเป็นการเตือนสติเป็นการให้รำลึกถึงอัลเลาะห์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกภูมิใจซะด้วยซ้ำ300 บาทรู้สึกว่ามันเป็นเงินเยอะเหมือนกันนะ มันก็ใส่กระเป๋าไว้ได้อะ ก็ไม่เป็นไรตรงนั้น มันไม่เห็นเหลือเลยเงินตั้งเยอะตั้งแยะ พี่คิดอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้อะไรเลยยิ่งเราเข้ามาในอิสลามด้วยเราจะรู้เลยว่าในเมื่อท่านนี้อัลเลาะห์ห้ามก็ไม่เอาอ่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่เอาอันนี้ดอกเบี้ยก็ไม่เอาอะไรที่แบบไม่เห็นต้องไปแลกกับมันเลยอ่ะไม่คุ้มหรอก คิดอย่างเงี้ย พี่คิดอย่างนั้นนะว่ามันไม่คุ้มหรอก
ก็แต่พอมันเริ่มรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรมากกว่านี้เพราะว่าชีวิตเรามันการที่เราจะเปลี่ยนอ่ะมันเหมือนเราไปเจอทางแยกแล้วอะค่ะแล้วแบบเราจะแยกว่าเราจะทำยังไงต่อดีอะไรเงี้ยเราก็โอเคลองละหมาดพอเริ่มละหมาดแล้วเราละหมาดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พอเริ่มละหมาดเราเริ่มตระหนักได้ถึงแบบว่าความเมตตาของอัลเลาะห์ที่ดึงเรามาเป็นมุสลิมเพราะอะไรคนมากมายเป็นล้านอะไรเงี้ยเราก็เลยตระหนักถึงสิ่งที่พระองค์แบบต้องการสำหรับเราหนูก็เลยพยายามที่จะละหมาดให้ได้แล้วทีนี้เสร็จมันเริ่มรู้สึกผิดอะค่ะกับสิ่งที่เราทำอยู่เพราะว่าการเรื่องคุมผมเนี่ยมันไม่ใช่ จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ทำหลังแต่งงานไปฮัจญ์ก่อนค่อยคุมมันไม่ใช่อะค่ะมันคืออัลเลาะห์ระบุเราไว้ในกุรอานซึ่งมันเป็นสิ่งสั่งใช้ที่เราจะต้องทำแล้วทีนี้พอมันเริ่มว่าเราต้องทำแล้วอะแต่ปรากฏว่างานเป็นอุปสรรคสำหรับเราก็เริ่มดูอาค่ะดูอาก่อนก็คือตอนนั้นก็ขอมาเรื่อยๆให้เราได้ทำในสิ่งที่พระองค์อยากให้ทำอะอย่างเช่นคุมผมละหมาดให้ครบอะไรเงี้ยเริ่มแรกเบสิกเลยแล้วพอทีนี้เริ่มแล้วมันไม่ไหวนะในชีวิตรู้สึกว่าการงานกำลังดีทุกอย่างกำลังได้โปรโมทเป็นหัวหน้าทั้งๆที่เพิ่งจบมาอะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างมันล่อตาล่อใจเนี่ยพอทีนี้ละอีกทางแยกหนึ่งที่เราต้องเลือกก็เลยมันคิดอยู่ว่าเคยคุยกับแม่แม่ก็บอกว่ากลับมาเถอะลูกอะไรเงี้ยถ้างั้นอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าไม่สบายใจอะค่ะหลังจากที่เราเริ่มต้นละหมาดให้แบบครบอะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มรู้สึกว่าแย่ชีวิตเราแย่คือแย่กับอัลเลาะห์เราบกพร่องในหน้าที่การเป็นมุสลิมก็คือเราไม่ได้คุมผมเพราะว่ามันรู้สึกละอายใจตรงที่มีเด็กฝึกงานมาฝึกงานแล้วทีเนี้ยครอบครัวเขามาส่งแล้วเขาเป็นมุสลิมและเราอ่ะจะเดินเรารู้ว่าโอเคเราเจอพี่น้องเราอยากไปให้สลามอ่ะแต่เราไม่กล้าให้สลามเขาเพราะว่าเราอายที่ว่าเราไม่ได้คุมผมแล้วเราก็แต่งกายไม่เหมาะสมด้วยยูนิฟอร์มของที่ทำงานเงี้ยค่ะก็เลยหลังจากนั้นก็ดูอามาตลอดแล้วค่ะให้เราได้เปลี่ยนแปลงแล้วคุยกับแม่ก็เจ้าของโรงแรมเรียกไปคุยเพื่อแบบว่าจะดึงเราไว้ให้อยู่อะทุกอย่างเลยแล้วทีนี้เราก็ปรึกษากับพี่คนนึงที่เป็นเทรนเนอร์เรามาตั้งแต่ฝึกงานนะคะแล้วก็เขาเป็นมุสลิมด้วยก็บอกว่าก้าหนูจะทำยังไงดีที่ทำงานเขาอยากให้อยู่ต่อเขาให้โปรโมทอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพี่เขาพูดคือกาเขาพูดมาคำนึงแล้วแบบเราแบบจุกอะก็คือได้ข้อคิดเลยเขาบอกว่าในเมื่อ เดะเลือกอัลเลาะห์แล้วอะเดะยังต้องกังวลอะไรอีกยังต้องมีอะไรอีกอะยังจะต้องมีแบบเหมือนข้ออ้างอะไรอีกนั่นแหละค่ะได้คำตอบเลยก็เลยตัดสินใจกลับมาถามว่าแบบมาตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีแต่ประเด็นคืออยากคุมผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มาทำเวลาพอกลับกรุงเทพเราได้ทำอิบาดะห์เต็มที่ค่ะละหมาดครบเพราะว่ามาอยู่กับแม่ละหมาดครบได้เข้ายามาอะห์จากตอนนั้นที่เราไม่เคยมียามาอะห์เลยไม่รู้จักคำว่ายามาอะห์คืออะไรค่ะก็เลยเริ่มเปลี่ยนมาเรื่อยๆจากความรู้สึกผิดต่ออัลเลาะห์เพราะว่าที่รู้สึกผิดเพราะว่าอัลเลาะห์ให้เรามากอะค่ะให้เราทั้งเรื่องการงานเรื่องอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้ก็เรื่องของความเจ็บป่วยใช่ไหมคะคืออยู่ๆก็เดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคนที่เคยเดินได้แล้วเดินไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้นี่คือบททดสอบยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ <laughs> แต่ว่าเราก็คิดว่านี่เป็นพระประสงค์ของอัลเลาะห์นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจุดที่ทำให้เรานั่นอยู่ได้ก็คือเราคิดว่านี่คือหนึ่งเป็นพระประสงค์ของอัลเลาะห์เราไม่มีสิทธิ์เลยสอง พระองค์ก็บรรเทาเรื่อง บาปเรื่องอะไรที่เราทำมาโดยรู้ไม่รู้ก็ตามหรืออะไรที่มันเป็นบาปเล็กบาปใหญ่หรืออะไรก็ตามในชีวิตเรามันเป็นผลดีกับเราทั้งนั้นแหละเราจะรู้สึกของเราด้วยความรู้สึกของเราเองอะถ้าเราพอจะเข้าใจศาสนาอยู่บ้างทุกคนแหละนะคะพี่ก็คิดว่าอย่างนั้น มันได้คิดที่ว่านี่แค่เราเดินไม่ได้อะใช่ไหมคะแล้วถ้าเราไม่มีลมหายใจเข้าไปด้วยล่ะเราเดินไม่ได้อย่างเดียวแต่เรายังมีลมหายใจยังขอดุอายังทำอิบาดะห์ต่างๆได้อย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่มีโอกาสอันนั้นเลยอะเราจะทำยังไง มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเราช้าไม่ได้แล้วก็ เราจะอยู่แค่เราเป็นอยู่ก็ไม่ได้ถ้าเกิดเวลาเราในการทำความดีมันไม่มีโอกาสอีกแล้วอะเราขาดทุนมากๆเลยเสียดายแล้วก็กลัวแล้วก็มันหลายอย่างรวมกันเลยก็เลยคิดว่าอันอื่นก็ไม่สำคัญแล้วเท่ากับว่า มีแต่เรากับอัลเลาะห์เท่านั้นอะณเวลานั้นอะเรื่องอื่นไม่สำคัญแล้วอะใช่ไหมคะ พอพี่ตั้งใจเรื่องเปลี่ยนเนี่ยมันจะเข้ามาทุกเรื่องเลยนะทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องครอบครัวใช่ไหมฮะมันเรื่องงานนี่มันก็สุดๆเลยเรื่องครอบครัวก็สุดๆเลยจะเห็นได้ชัดกับเรื่องของญาติพี่น้องจะเห็นเรื่องของการทำงานบ้านที่เราเคยมีบ้านอยู่สองหลังเราก็ไม่ยุ่งกับมันเพราะเราว่าบ้านเกี่ยวกับดอกเบี้ยเราจะรู้สึกปล่อยไปเฉยๆเราคิดว่าแล้วก็รถอย่างเงี้ยทั้งบ้านทั้งรถเลยทั้งตอนนั้นที่จริงจนเราไม่มีอะไรอยู่ทุกวันนี้เรายังต้องอาศัยเพื่อนเลยอะแต่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ เราไม่ต้องไปอะไรกับตรงนั้นอย่างเงี้ยและญาติพี่น้องก็ไม่ต้องไม่อะไรกับเราอะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนนี่อะไรผูกเราไว้เต็มไปหมดเลยอะใช่ไหมคะ แต่พอเราว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเราจะอยู่ให้ถูกต้องเนี่ยมันก็เลยไม่รู้นะมันเลยถ้าดูวัตถุเราไม่มีอะไรเลยแต่เราว่าเรามีอะไรมากมายความรู้สึกเราอะนะความคิดพี่เองอะนะกับลูกสองคนคุยกันอยู่เรื่องนี้เรามาอยู่กันอย่างเงี้ยนี่ก็บ้านเพื่อนนี่เขาเช่าทำออฟฟิศข้างบนอาศัยอยู่กับเขาก็ล้อให้อะใช่ไหมฮะแล้วเพื่อนก็บอกแล้วเดี๋ยวเขาทำออฟฟิศหลังนู้นเสร็จเขาย้ายอยู่ออฟฟิศหมดทาวน์เฮาส์ที่ติดกันเนี่ยของเพื่อนหลังนึงเขาอยู่ตอนเนี้ยเขาก็จะตกแต่งใหม่ให้เราอยู่แบบอยู่ไปเลยจะทำศาสนาตามสบายเนี่ยเพื่อนซึ่งไม่เจอกันมา25 ปีเพื่อนคนไทยพุทธด้วยแล้วเขาบอกเขาดีใจที่เราเป็นมุสลิมเพราะว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เขาชอบมากเลยเขาบอกแต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนมาได้คือเขาทำไม่ได้เขาพูดแต่อย่างเงี้ยแต่เขาชอบในสิ่งที่เราเป็นเขาบอกว่าหนึ่งศาสนามีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เคร่งครัดในการปฏิบัติของตัวเองอ่ะมีรูปแบบที่ชัดเจนเพื่อนบอกเงี้ยแล้วก็มั่นคงดีคือแบบว่ามุสลิมอิสลามต้องเป็นแบบนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบความเคร่งครัดแบบนั้นเพื่อนคนนี้ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยคือนี่หลังนี้เขาเช่าไงแต่หลังนู้นของเขา แล้วก็ข้างหน้านู้นนะซอย9อ่ะเขามีอีกที่หนึ่งเขาทำเป็นโฮมออฟฟิศเลยกำลังสร้างแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้าหลังนู้นเสร็จเขาย้ายอยู่นู่นกันหมดเลยทั้งออฟฟิศทั้งครอบครัวเขาไอ้หลังนี้ว่างก็คือจะให้ทำให้พี่อยู่แบบตลอดถาวร <laughs> ก็ดีเหมือนกัน เราก็ดูที่วากัฟกันอยู่กับแม่ลูก <laughs> เราต้องอย่างนี้ก่อนแบบหนึ่งคือเราต้อง ตักวาน่ะคือการยำเกรงต่ออัลเลาะห์เนี่ย
คือโดยนิสัยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะหักดิบอะก็คือแบบเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรากลัวเพราะว่าเคยครั้งหนึ่งเคยก่อนที่จะรับอิสลามอะค่ะเคยประสบอุบัติเหตุก็คือเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันคางแตกรถมอเตอร์ไซค์ล้มอะไรเงี้ยแล้วก็ในวันนั้นคือเราอยู่ภูเก็ตคนเดียวเราไม่มีใครไม่มีญาติพี่น้องแล้วเราก้ำกึ่งว่าเราจะเข้าอิสลามหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เราตอนนั้นไม่บอกแม่นะว่าเราเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเย็บคางไปอะไรเงี้ยซมเลยค่ะแล้วก็ได้คิดว่าถ้าวันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายของเราอะเราจะมีอะไรไปตอบกับอัลเลาะห์ว่าเราอะทำหน้าที่ของเรามันดีแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยคือตอนนั้นเหมือนเรารู้จักอัลเลาะห์เรารู้จักอะไรแล้วแล้วเราไม่ได้เข้ามาหาพระองค์อย่างเต็มที่อะค่ะ ก็เลยแบบอยากให้แบบน้องๆบางคนโอเคอาจจะบุคลิกไม่เหมือนตัวพี่เองอะไรเงี้ยที่แบบค่อนข้างจะแบบหักเลยอะไรเงี้ยก็เริ่มจากการดูอาค่ะอย่าคิดว่าดูอาของเราไม่มีอะไรนบีบอกไว้แล้วว่าอาวุธของผู้ศรัทธาก็คือการดูอาเราขอต่ออัลเลาะห์แล้วเราก็เข้าหาคือเราทำเหมือนเราขออะไรใครสักคนเหมือนเราของ่ายๆเหมือนเราขอที่ขอตังค์พ่อแม่ว่าเราอยากโอเคหนูอยากสมมติหนูอยากได้ของสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วหนูอ่ะจะเรียนให้ได้เกรด4หมดอะไรเงี้ยให้ได้ A หมดเราก็ทำอย่างนั้นนะคะคือเราต้องทำตัวเราด้วยคือเราปรับเข้าหาเราขอแต่กับอัลเลาะห์ที่ต่างกันเราขออัลเลาะห์ได้ทุกเวลาเราขออัลเลาะห์ได้ทุกอย่างแล้วทีเนี้ยเราอ่ะอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราอ่ะจะแสดงให้พระองค์อ่ะเห็นได้ไงว่าเราอ่ะตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆคือด้วยใจที่บริสุทธิ์เลยว่าโอเคหนูพร้อมแล้วที่หนูจะเปลี่ยนแปลงแต่หนูอ่ะยังไม่กล้าพอแล้วพระองค์อ่ะก็จะส่งอย่างของกรณีของพี่เองอ่ะเหมือนพระองค์ส่งให้พี่คนนั้นได้พูดประโยคนั้นออกมาเพื่อจะโดนใจเราเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่ใช่ประสงค์ของอัลเลาะห์นั่นก็คือแบบอย่าให้ทิ้งดูอาอย่าคิดว่าดูอาไม่สำคัญมันสำคัญมากแล้วเราอะด้วยความเป็นมุสลิมแล้วดูอาสำคัญอยากให้แบบน้องๆแบบเริ่มจากดูอาก่อนง่ายๆถ้าเราแบบยังไม่เข้มแข็งพอการละหมาดทุกวักตูหรือว่าหนูจะไปไหนบางทีพี่อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยพี่นึกขึ้นมาเหมือนรำลึกถึงอัลเลาะห์ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ขอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเพราะบางทีเราไม่ได้ขาวบริสุทธิ์หมดเราอยากจะดีขึ้นไปอีกดีให้พอที่จะเหมาะสมกับสวรรค์ของอัลเลาะห์ที่พระองค์สร้างไว้รอเราในโลกหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
คือการพอการยำเกรงแล้วมันทำให้เราที่มันห้ามอ่ะมันจะห้ามเราโดยอัตโนมัติในการที่เราจะทำอะไรที่มัน หมิ่นเหม่ล่อแหลมหรือนำไปสู่สิ่งที่มันผิดตรงนั้นอ่ะ ถ้าคุณไม่คิดดีตั้งแต่วันนี้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้คุณก็จะไม่ได้เปลี่ยนเผลอๆจะไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะ ใช่ไหมคะทันทีที่เราคิดว่าเราไม่ดีนั่นคือเราเริ่มที่จะเป็นคนดีแล้วถ้าเรารู้ว่าตัวเราไม่ดีเนี่ย ใช่ไหมคะนั่นแหละเราก็ทำเลยอ่ะอันไหนที่มันเรารู้อยู่เนี่ยไม่ดีไม่ดีคนเรามนุษย์เรารู้โดยสัญชาตญาณอ่ะเพราะเขามีบอกอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมคะว่าอันนี้อย่าทำนะอย่าทำนะแล้วแต่เราจะวิ่งไปสู่มันเองอ่ะ ใช่ไหมคะถ้าไม่เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้คุณจะไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนเลยอ่ะคิดกับตัวเองว่าอย่างนี้เลยตั้งข้อไว้กับตัวเองเลยอ่ะว่าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่ได้เปลี่ยน มันต้องเด็ดขาดกับตัวเองนะในเรื่องตรงนี้
เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ การในอยู่ในอามาอะเนี่ยมันได้อะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องการตรวจสอบอีหม่านตัวเองก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าแบบเราจะไม่มีทางรู้อะว่าเราอะอะไรแค่ไหนเราแย่หรืออะไรอะคือการอยู่ในยามาอะรวมกับกลุ่มคนดีๆอะเราอย่าคิดว่าเราอะแย่เราเป็นกาเป็นอีกาที่จะไปอยู่ในฝูงหงส์ไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะมันไม่ใช่นวนิยายเราอะคือเราอยากเป็นคนดีเราก็ต้องอยู่ในกลุ่มคนดีถ้าเรามัวแต่ว่าโอเคฉันยังไม่ดีพอที่จะไปอยู่กับคนกลุ่มแบบคนกลุ่มดีๆเขา คงไม่มาคบกับฉันมันไม่จริงหรอกค่ะพี่น้องที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้วแล้วเขาแบบเขาต้องการที่จะดึงเพื่อนๆทุกคนนี่แหละเข้ามาแต่เขาเองก็ ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาหาเราเพราะมันแบบเหมือนเราก็ไม่กล้าเข้าไปหาเขาอะแหละค่ะแต่คือแบบถ้าเรากล้าที่เนี่ยเป็นจุดแรกของการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือการเลือกคบเพื่อนลองจากดูอาพี่คิดอย่างนั้นนะก็คือหลังจากอย่างตัวพี่เองหลังจากกลับมาจากภูเก็ตอย่างเงี้ยพอเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแม่แนะนำยามาอะให้ก็ไปได้รู้จักกับพี่น้องกลุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งกลุ่มอิสลามทอล์กหรือว่ากลุ่มสลับเองอ่ะมันทำให้เราได้เพิ่มพูนอีหม่านแล้วด้วยให้ทำให้เรารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วก็แบบอย่างน้อยอ่ะการเริ่มจากความเป็นมิตรแล้วมันก็จะง่ายคือเขาจะมีทุกคนนะคะเขาจะรู้ว่าคือเราหวังดีต่อกันอ่ะเขาก็จะแบบเตือนในสิ่งที่เราผิดอย่างบางครั้งเราเดินไม่สุภาพกันลืมอะไรบางอย่างกันแบบพูดจาการผัดทำตัวแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบบอกกันให้รำลึกถึงศาสนาให้รำลึกถึงอิสลามอ่ะคือมันหาได้ไม่ง่ายแต่ว่าก็คือให้เราดูเรื่องเพื่อนเนี่ยมันสำคัญนะคะเพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะไม่ต่างอะไรแบบกับลูกแกะที่เหี่ยวกำลังรอมาฉกเลยชัยตอนมันเข้ามาง่ายมากเพราะว่าตอนนี้ที่ไปอยู่มาเลเซียมาก็คืออยู่คนเดียวในวันใดวันหนึ่งที่เราไปอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมแบบจริงๆอ่ะที่เขายังมีแบบหลากหลายวัฒนธรรมอย่างนั้นนะคะมันค่อนข้างที่จะง่ายต่อการที่เราอ่ะจะ ออกเดินทางไปแบบเบี้ยวออกไปจากเส้นทางเดิมที่เราตั้งใจเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วเพราะฉะนั้นแบบเรื่องเพื่อนเนี่ยมันถึงสำคัญตรงที่ว่าจะได้ช่วยฉุดกันมาโอเคเราเดินเลี้ยวไปแล้วแต่เพื่อนกวักมือเรียกเราก็เดินกลับมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าในวันใดวันหนึ่งที่เราคิดว่าเราแย่แล้วเราไม่เอาเพื่อนเลยอย่างเงี้ยเราก็หลงทางไปคนเดียวค่ะทั้งๆที่เราจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วแต่กลับเป็นว่าเราออกไปนอกเส้นทางโดยที่เราทำตัวเราเองเรื่องเพื่อนมันถึงแบบอยากให้แบบตระหนักอยากให้แบบโอเคอยู่กับคนกลุ่มดีๆนี่แหละแล้วเราก็จะดีเองเหมือนกันค่ะประมาณนั้น
ใจคุณต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะคิดเลยว่าคุณต้องมองเห็นคุณค่าของอิสลามว่าอิสลามคุณยิ่งใหญ่นะคุณเป็นมุสลิมเนี่ย คุณมองไม่เห็นถึงความมีคุณค่าตรงนั้นน่ะคุณบางทีคุณอายคนที่คุณจะมาละหมาดอะไรต่ออะไรด้วยซ้ำนะพี่คิดนะเนี่ยคือจิตสำนึกของคนมันขาดหายไปไงความภูมิใจตัวนี้คือมันการปลุกระดมความคิดปลุกนั่นจิตสำนึกของตัวเองอ่ะให้ตัวเองภูมิใจในความอิสลามที่อิสลามเป็นศาสนาที่สวยงามอ่ะมีนบีสุดยอดของผู้ชายคนที่แบบสุดยอดในโลกอะไรอย่างเงี้ยมีอัลกุรอานคัมภีร์ที่แบบว่ามีคนจดจำได้มากเป็นล้านล้านคนคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่แบบมันมีความภาคภูมิใจในอิสลามตั้งหลายหลายอย่างที่แม้แต่คนเป็นมุสลิมะเองก็สมควรที่จะภูมิใจที่ว่ากล้าคุมฮิญาบอย่างเงี้ยกล้าที่จะหมาดในที่ทำงานหรือบนรถเมล์อย่างเงี้ยคุณไม่ต้องอับอายใครที่คุณเป็นมุสลิมแสดงออกไปเลยว่าคุณเป็นมุสลิมศาสนาเราสวยงามอ่ะเนี่ยอันนี้คือการสร้างจิตสำนึกให้เรารู้สึกว่าเรา ศาสนาเรามีค่าอิสลามเรามีค่าอย่างเงี้ย พี่อยากให้น้องมีความรู้สึกว่าแบบมีจิตสำนึกของการ สำนึกในความมีคุณค่าของอิสลามเราอะตรงนี้แหละที่มันขาดนะพี่ว่าในคนน่ะมันขาดเรื่องจิตสำนึก คือเนี่ยเรื่องไม่รอนี่สำคัญเลยอะเพราะว่าส่วนมากไอ้ที่ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะแย่มากๆไปเลยอะนะเท่าที่เห็นนะเนาะ <laughs> เท่าที่เราเห็นนะแต่ส่วนมากถ้าเราเป็นมุสลิมอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยถึงบอกว่า มันก็นะอัลฮัมดุลิลละห์อัลเลาะห์ให้แต่ละคนอะ เพราะว่ามันถ้าเรายังอยู่กับอัลเลาะห์นะเรายังละหมาดอยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ยพี่รู้สึกนะว่าเขาจะไม่หลุดอะความรู้สึกอะนะแต่ถ้าคุณทิ้งละหมาดด้วยเนี่ยโอ้โหไปเลยจะค่อนข้างเห็นชัดหลายๆคนอะถ้าพอเริ่มไม่ละหมาดนี่ไปละชัยฏอนเข้าเต็มตัวเลยอะแบบจะกลายเป็นว่าแม้แต่ความคิดอ่านการคุยกับเราการอยู่การกินก็จะไม่มาร่วมกลุ่มไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยอะ เขาต้องออกมาจากไอสิ่งที่เขาทำที่มันมีผลต่อเขานะเขาต้องออกมานะพี่คิดอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องที่ทำงานหรือเรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตเขาเขาต้องเอามันออกไปจากตัวเขาเหมือนกันนะเขาจะอยู่กับอะไรเดิมๆแล้วเขาบอกเขาเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนก็ไม่ได้คือคุณต้องไม่ยุ่งกับมันอะใช่ไหมฮะเหมือนเราเล่นกับเหมือนว่าของนี้มันเป็นของที่พูดง่ายว่าของที่ไม่หอมนักเราก็อย่าไปจับมันอะถ้าเราไปจับมันอยู่ถือมันอยู่มันก็โดนอยู่วันยังค่ำอะ
ก็สิ่งใดที่ พูดไปแล้วก็ทำให้รู้สึกไม่สบายใจไงก็ขอมาอัพในไว้หน้าที่นี้ด้วยนะคะก็คือที่อยากจะฝากไว้ก็คือ เราเป็นวัยรุ่นก็คือเราจะเจอทางแยกค่อนข้างเยอะเราจะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปทางไหนดีเราจะเอายังไงดีแล้วทีเนี้ยแต่เราต้องกลับมาคิดว่าเราอะมีอะไรเราเกิดมาเพื่ออะไรมากกว่าให้มาคิดว่าเราอะควรจะเลือกอะไรเรารู้อยู่แล้วเรามุสลิมทุกคนนะเราอะรู้ตัวอยู่แล้วอะค่ะว่าเราอะมีจุดมุ่งหมายอะไรในชีวิตนี้เพราะว่าเราได้ระบุไว้แล้วเรารู้ว่าเราจะทำอะไรนั่นแหละเราเลือกเดินไปทำทางที่คืออยากให้เลือกอัลเลาะห์อะค่ะคือว่าเราให้คิดเหมือนพี่อย่างเงี้ยเวลาเจอทางเจอไปถึงทางแยกว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีอย่างที่กลับมาจากมาเลเซียเนี่ยตอนแรกก็คือกะว่าจะทำงานเพราะคิดว่าโอเคตรงนั้นเราได้ค่าตอบแทนเยอะแล้วทีนี้ที่พี่ตัดสินใจทิ้งตรงนั้นมาอีกเพราะว่าเราได้มาดูแลแม่อยู่ใกล้แม่เงินจะน้อยงานที่จะมาถึงอินชาอัลเลาะห์ถึงมันจะได้ค่าตอบแทนไม่มากแต่ผลบุญของการที่เราได้ดูแลแม่มันมากกว่าเราดูแลแม่เพราะอัลเลาะห์สั่งใช้ให้เราทำนั่นแหละมันถึงแบบเราต้องคิดว่าพระผู้สร้างเราอะพระองค์อะต้องการให้เราทำอะไรเพราะว่าวัยรุ่นอะจะเจอทางแยกเยอะแต่อยากให้หนักแน่นในอิสลามอะค่ะก็คือเราอะจะไม่หลงทางอินชาอัลเลาะห์ขอให้น้องๆทุกคนก็ถ้าอย่าลืมที่ว่าตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าอะไรก็เริ่มจากดูอาง่ายๆก่อนแล้วก็ค่อยทำทีละนิดแต่ที่หนักแน่นก็คือดูอาแล้วก็ลงมือทำนะคะแล้วก็อย่ามาอะสำคัญอยากให้น้องๆเข้มแข็งค่ะแล้วก็อดทนเพราะเราอยู่กับผู้ที่อดทนนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ขอมาอัพพี่น้องทุกคนนะคะ อันไหนที่มันไม่ค่อยจะสบายใจในคำพูดนะก็ขอมาอัพด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากบอกไปกับพี่น้องทุกคนก็คือเนี่ย เราอยู่กับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะอยู่กับเรานะคะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆหรอก ถ้าเราใจเรามันไม่เริ่มที่ตัวเราเองก่อนอะไม่มีสามารถเหมือนที่อัลลอฮ์บอกแล้วว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงประชาชาติใดไม่เปลี่ยนแปลงก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประชาชาตินั้น นั่นแหละค่ะ ทุกคนจะต้องเริ่มด้วยหนึ่งเสมออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่เริ่มไม่มีการเริ่มต้นมันก็จะไม่มีอะไรอีกที่ตามมา ก็ฝากพี่น้องทุกคนอย่างเงี้ยนะคะ มันมีโอกาสยังมีโอกาสตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะ แค่นี้แหละค่ะ <laughs> อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์